กราบสวัสดีครับผมพบกับช่อง Sports Drama กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะดูคลิปวิดีโอนี้ครับยังไงผมก็ฝากครับช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วกดติดตามให้ผมด้วยครับเป้าหมายผมครับ หนึ่งพัน ผู้ติดตาม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ วันนี้เรามาพูดถึงครับวอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยกันบ้างดีกว่าครับที่ไปแข่งในแมตช์ล่าสุดแล้วก็ได้อันดับสามมาครองครับ ในแมตช์การแข่งขันครับวอลเลย์บอลชายหาด เอ วี ซี เอเชียนบีชทัวร์ครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ไทยแลนด์เข้ารอบชิงครับแต่เป็นรอบชิงอันดับสามของเราเป็นทีมไทยหนึ่งครับนะครับ มีน้องพีระชยากรครับกับธราวดีฮะคู่นี้บอกเลยครับ คู่ที่น่าจับตามองมากครับในศึกชิงแชมป์เอเชียหรือว่าซีเกมต่างๆครับคู่นี้เล่นได้ดีมากครับ แต่ทำได้เพียงอันดับสามครับในแมตช์การแข่งขันนี้ โดยชิงอันดับสามครับกับทีมชาติออสเตรเลียครับทีมชาติไทยสามารถเอาชนะออสเตรเลียไปได้สองต่อศูนย์เซตครับ ด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า และก็ ยี่สิบเอ็ด สิบแปด ครับทำให้ได้อันดับสามไปครอง ส่วนอันดับหนึ่งฮะ ในปีนี้ฮะเป็นทางด้านของทีมชาติจีนครับเอาชนะ ทีมชาติญี่ปุ่นไปฮะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง ครับชนะไปสองต่อศูนย์เซตเช่นกันครับ รายการต่อไปครับที่สองสาวคู่นี้ฮะ พีระชยกรครับผมกับธราวดีฮะจะแข่งก็คือยูโรคัสตาร์ดเค้กครับผมวอลเลย์บอลชายหาดหญิงเอ็กโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชียฮะ ก็จัดที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมระหว่างวันที่สิบสี่กันยาถึงสิบเจ็ดกันยาฮะถ่ายทอดสดทางช่อง วี ที วี เอช ดี สามสิบหก ครับยังไงก็ฝากติดตามน้องทั้งสองคนนี้ฮะผมตัวแทนประเทศไทยครับกับวอลเลย์บอลชายหาด ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ขอฝากเหมือนเดิมครับกดไลค์ฮะกดแชร์แล้วกดติดตามช่องวิดีโอนี้ด้วยครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปผมขอ หนึ่งพัน ผู้ติดตามนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยฮะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะบาย